ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องหนัง KYS movie ช่องสปอยหนังสายฮาฮ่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 า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้นำเสนอเรื่องเทวาอาถรรพ์จะอาถรรพ์แบบไหนไปชมกันครับ เจอรี่นักข่าวหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น วันหนึ่งเขาได้ไปทำข่าวเรื่องวัวตายในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งข้างๆก็จะเป็นโบสถ์หลวงพ่อไฮเก้นได้เดินมาต่อว่าผู้เลี้ยงวัวแถวนี้ เอามันออกไปมันขี้ไปทั่วโบสถ์เลยมันสกปรกเจอรี่ได้เดินมาเจอซากต้นไม้ต้นหนึ่ง ซึ่งเขาได้ยินเสียงประหลาดจากต้นไม้นั่น แล้วเขาก็เจอบางอย่างอยู่ในโพรงต้นไม้เขาจึงหยิบขึ้นมาดู มันเป็นเหมือนตุ๊กตาโบราณเก่าๆ มีโซ่ล่ามไว้ ชายเลี้ยงวัวตอบว่ามันเป็นตุ๊กตาเคน พวกชาวบ้านแต่ก่อนชอบเอามาฝังไว้ต้นไม้เพื่อที่จะนำโชค ผมรู้แล้วว่าทำไมวัวถึงตาย พวกวัยรุ่นไงหรือพวกลัทธิฆ่าสัตว์ พวกมันทำตุ๊กตานี้ขึ้นมา แล้วก็อ้างว่าเป็นเพ่อผีปีศาจที่ทำให้วัวนั้นล้มเจ็บ เจอรี่ทำเป็นไม่สนใจ เขาก็ใช้เท้าฮะ ขย่ำไปที่ตุ๊กตานั่น เจอรี่บอกว่าต้องทำให้พวกเขาเห็นว่าไม่มีอะไรไม่มีปีศาจอะไรทั้งนั้นที่ทำให้วัวตาย นี่ไงผลงานของผม พอพวกเขาดูข่าวพรุ่งนี้ พวกเขาก็จะกลัวไปเอง ขณะกลับเจอรี่ได้เห็นผู้หญิงชุดขาวยืนขวางทางอยู่ รถของเขาเสียหลักชนกับต้นไม้ เขาไม่เป็นไรและรีบลงไปดูผู้หญิงคนนั้น และเห็นเธอเดินเข้าไปในป่า เขาจึงตามผู้หญิงคนนั้นไป เขาก็เห็นผู้หญิงคนนั้นมาที่ซากต้นไม้ต้นนี้ เขาได้ยินเสียงผู้หญิงคนนั้นพูดว่าข้าสัญญาข้าจะทำ แล้วเธอก็สลบไป เจอรี่ได้อุ้มผู้หญิงคนนั้นมาที่โบสถ์ใกล้ๆ หลวงพ่อไฮเก้นได้เห็นเช่นนั้น ตกใจ ฮะ อลิส รีบพาเธอเข้ามา ต่อมาคุณหมอเกตซึ่งเป็นหมอประจำตัวของอลิสได้มาหาเธอ อลิสฟื้นขึ้นและเล่าเหตุการณ์ต่างๆให้หมอฟัง ส่วนอลิสนั้นเธอพูดไม่ได้ตั้งแต่เกิด หมอเกตบอกว่ามีเสียงในหัวเธอให้เธอเดินไปที่นั่น และหมอเกตฮะก็ได้มาบอกกับเจอรี่ว่าอลิสนั้นกำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่เด็ก หลวงพ่อไฮเก้นเอาตัวเธอมาเลี้ยงที่นี่เพราะเป็นลุงแท้ๆของเธอ และอีกอย่างเธอพูดไม่ได้ตั้งแต่เด็ก เจอรี่บอกว่าผมสาบานได้ ผมได้ยินเธอพูดตอนที่อยู่ต้นไม้นั่น หมอเกตบอกว่าฉันรู้ว่าคุณเมา คุณอาจจะหูฝาดก็ได้ ตำรวจเห็นขวดเหล้าในรถคุณนะ คุณนักข่าวเจอรี่ และหมอเกตก็พาเจอรี่มาส่งที่โรงแรม รุ่งขึ้นที่โบสถ์อลิสมีอาการแปลกๆ เธอได้บอกกับทุกคนให้ตามเธอมา แล้วก็เดินมาที่ซากต้นไม้ต้นนี้ฮะ เธอได้เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เป็นร่างผู้หญิง แล้วจู่ๆเธอก็พูดขึ้น ทุกคนในนั้นตกใจแปลกใจมากที่อลิสพูดขึ้นมา อลิสบอกว่า นี่คือพระแม่มาลี ทุกคนจงเชื่อศรัทธา เชื่อมั่นในตัวพระแม่มาลี แล้วพระแม่มาลีจะให้พรแก่ท่าน วันต่อมาผู้คนได้หลั่งไหลมาที่โบสถ์แห่งนี้เป็นจำนวนมาก อลิสได้มาที่ซากต้นไม้อีกครั้ง ผู้คนหลั่งไหลตามเธอมา เธอได้อธิษฐานบางอย่าง เธอเดินมาที่เด็กคนหนึ่งซึ่งพิการตั้งแต่เกิด เดินไม่ได้ เธอบอกให้เด็กคนนั้นเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวพระแม่มาลี จงเชื่อมั่นและลุกขึ้นมาหนุ่มน้อย แต่แต่ผมทำไม่ได้ครับ มาลีขอสั่งให้เธอเดิน ผมผมทำไม่ได้ฮะ จงศรัทธาหนุ่มน้อย เด็กชายคนนั้นพยายามลุกขึ้น เขาลุกขึ้นแล้วก็ค่อยๆเดิน ทุกคนในนั้นต่างตกตะลึง ต่างพากันขอบคุณพรจากพระแม่มาลี ผู้คนในเมืองนี้ต่างพากันมาประชุม และพวกเขาจะสร้างเป็นเหมือนอนุสรณ์ซึ่งจะทำให้คนทั่วโลกที่ศรัทธามาที่นี่ หลายวันต่อมาหลวงพ่อไฮเกนได้เดินมาดูความเรียบร้อยในสถานที่นี้ แล้วเขาก็ได้เจอกับตุ๊กตาโบราณตัวนั้น หลวงพ่อไฮเกนได้มาคุยกับเจอรี่ เจอรี่ได้เห็นหลวงพ่อไอแบบไอเรื้อรัง เจอรี่บอกว่าหมอเกตบอกผมว่าคุณเป็นปอดอักเสบ ทำไมคุณไม่รีบไปรักษา หลวงพ่อไฮเกนบอกว่าปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรมเหอะ นี่เจอรี่ หลวงพ่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันคือปาฏิหาริย์เจอรี่ รู้ไหมพวกซาตานชอบอะไร ความศรัทธาไง พ่อว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆแน่นอน คืนหนึ่งหลวงพ่อได้ศึกษาตุ๊กตาตัวนั้น และได้รับรู้ว่าตุ๊กตาตัวนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี และคืนนั้นหลวงพ่อก็ได้โดนปีศาจเล่นงาน รุ่งขึ้นเจอรี่ได้มาบอกกับอลิสว่าหลวงพ่อท่านเสียแล้ว อลิสเสียใจมากและบอกว่าฉันต้องสานต่อพรจากพระแม่มาลี ความแคลงใจทำให้ศรัทธาลดลง เจอรี่ชักใจไม่ดีนะต่อการตายของหลวงพ่อ เขาจึงไปหาหมอเกตและถามหมอเกตว่าคุณรู้ไหมว่าบันทึกของโบสถ์อยู่ตรงไหน พวกเขาจึงมาหาที่ห้องเก็บของเก่าในโบสถ์ แล้วก็ได้พบกับสมุดโน้ตเล่มหนึ่ง มันเป็นภาษาลาติน หมอเกตบอกว่าฉันเก่งภาษานี้ เดี๋ยวฉันอ่านให้ฟัง บันทึกเกี่ยวกับลูกสาวแม่มดและซาตาน มารีเอลดอร์ มารีได้แสดงปาฏิหาริย์ เธอรักษาคนป่วย เธออ้างว่าพระแม่มารีได้สื่อสารผ่านเธอ เธอบอกว่าจะรักษาให้ แต่ต้องมอบวิญญาณให้กับเธอ ใครก็ตามที่คิดท้าทาย จะมีจุดจบที่เลวร้าย และมีคนตายเกิดขึ้นจริง ผู้คนที่รักษาหายต่างพากันเจ็บป่วย ผู้คนในเมืองต่างพากันจับเธอ และแขวนคอเธอที่ต้นโอ๊ก และเผาเธอ เถ้าและวิญญาณของเธอถูกปลุกเสกลงในตุ๊กตา ให้ตายสิ หลวงพ่อเฮเกนคงเจอบันทึกนี้เข้า มารีถึงได้ฆ่าเขา เฮเกนได้บอกกับผมว่า แม้ว่าพระเจ้าไปที่ไหน ปีศาจก็จะตามไป ปาฏิหาริย์พวกนี้ไม่ได้มาจากพระเจ้า มันคือมารีเอลดอร์ หลอกว่าเป็นพระแม่มารี ซึ่งทำเรื่องร้ายให้พวกปีศาจ ในงานศพหลวงพ่อเฮเกน อลิสได้บอกกับทุกคนว่า พระแม่มารีทรงพูดกับฉัน คืนนี้จะมีงานเลี้ยงเกิดขึ้น เพื่อเป็นการสมโภชเฉลิมฉลอง พระแม่มารีอยากให้เราไปที่แท่นบูชาเพื่อทำพิธีคืนนี้ เจอรี่กับหมอเกตถูกปีศาจมารีเล่นงาน พวกเขาออกมาได้ทัน เราต้องรีบไปเตือนอลิส แล้วอลิสก็รีบขึ้นรถไป พวกเขาตามเธอไม่ทัน เจอรี่ได้มาคุยกับบาทหลวงคนหนึ่งและเล่าทุกอย่างให้ฟัง บาทหลวงคนนั้นเอ่ยว่าไม่ได้การแล้วสิ ถ้าทุกคนในงานนั่นเอ่ยคำปฏิญาณมอบวิญญาณให้กับมารี พวกเขาจะตาย ในงานเลี้ยงคืนนั้น ผู้คนได้มางานเลี้ยงที่นี่อย่างล้นหลาม เจอรี่และหมอเกตรีบมาที่นี่ทันที เจอรี่ได้บอกว่าต้องทำให้ทุกคนที่นี่ไขว้เขว มันอาจหยุดได้ อลิสกำลังบอกให้ทุกคนที่นี่จงเอ่ยชื่อของท่าน แล้วกล่าวกับพระแม่มารีว่าข้าขอมอบดวงวิญญาณให้กับพระแม่มารี เจอรี่ได้เข้ามาร้องตะโกนขึ้นโกหกทั้งนั้น ทุกคนฟังผม หมอเกตตะโกนร้องขึ้น อลิส อลิส แล้วก็ใช้ภาษามือ มารีไม่ใช่ คนดีอย่างที่เธอคิด มันกำลังหลอกใช้เธออลิส เจอรี่ตะโกนร้องขึ้น ทุกอย่างในข่าวผมกุเรื่องเอง อาการป่วยของเธอมันหายเอง โดยไม่ใช่จากพรจากพ่อแม่มารี หมอเกตใช้ภาษามือบอกอลิสว่า มารีฆ่าหลวงพ่อไฮเกน อลิสเธออึ้งชั่วขณะ ฮะ เป็นไปไม่ได้ จงเชื่อผม ผมกุเรื่องขึ้นมาเองเพื่อขายข่าว ทุกคนในนั้นโห่ร้องต่างๆนานา หมอเกตกำชับอลิสว่า เชื่อฉันอลิส มารีหลอกใช้เธอ คนพวกนี้จะตายนะ จงสู้กับมันอลิส อย่าให้มันครอบงำเธอ อลิสได้ยินเสียงในหัวว่า อย่าไปฟังคนพวกนั้น ถ้าแกเชื่อมัน ฉันจะให้เธอพูดไม่ได้เหมือนเดิมตลอดชีวิตนี้ อลิส เธอคิดได้ว่าเสียงที่อยู่ในหัวนั้นไม่ใช่พระแม่มารี มันคือปีศาจ เธอบอกกับทุกคนว่าเจอรี่พูดถูก มันคือความจริง ทุกคนในนั้นต่างพากันตกใจ ฮะ อะไรนะ ทุกคนในนั้นต่างมองอลิสนะเป็นพวกหลอกต้มตุ๋น เธอบอกกับทุกคนว่ามารีไม่ใช่ของจริง เธอร้องไห้แล้วก็ซบไปที่เจอรี่ จู่ๆไฟก็ลุกขึ้นที่ด้านหลัง มันไหม้ที่ต้นไม้นั่น ผู้คนในนั้นแตกตื่น ต่างพากันวิ่งหนีกันฉุลหุด ไฟได้ลุกท่วมต้นไม้ ร่างของผีมาลีกำลังผุดออกจากกองไฟ พอมันโผล่มา มันก็ออกมาเล่นงานคนในนั้น เจอรี่หมอเกตรีบวิ่งออกไป แต่ก็โดนผีนั้นทำร้าย ฮ่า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 ข้าบอกแล้วว่าอย่ามาขัดข้า เจ้าจงตายซะ ขณะที่ผีมาลีกำลังฆ่าเจอรี่ อลิสก็ได้มาขวางไว้ จนทำให้ผีนั่นเกิดพลังย้อนกลับ เพราะอลิสคือทายาทคนสุดท้ายของเธอ จนผีมาลีร่างค่อยๆเสื่อมสลายไป เจอรี่ได้เห็นอลิสไม่หายใจ และเหมือนเธอเสียชีวิตไปแล้ว เจอรี่ร้องไห้นะซึ้งใจที่เธอมาช่วย เขาจึงขอพรจากพระเจ้า ฮึผมก็แค่คนธรรมดาไม่ศรัทธาในพระองค์ หากพระองค์มีอยู่จริง ผมอยากให้อลิสฟื้นคืนจากเรื่องเลวร้ายนี้ ผมอาจเป็นคนบาป แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ ผมซึ้งใจจริงๆ ผมขอเถอะ ผมขอให้เธอฟื้นคืนมา เธอสละตัวเองเพื่อผมจริงๆ สักพักอลิสก็รู้สึกตัว อลิสตื่นขึ้น และเธอพูดไม่ได้ เธอจึงใช้ภาษามือ เจอรี่เห็นเช่นนั้นเขาดีใจมาก โอ้ อลิส วันต่อมาเจอรี่หมอเกตและอลิสก็ได้มาที่หลุมศพหลวงพ่อไฮเกน เจอรี่ได้ส่งภาษามือบอกอลิสว่าหลวงพ่อเฝ้ามองเธออยู่ในใจ อลิสเขารักเธอมาก แล้วเจอรี่ก็คุยกับหมอเกตว่า ผมไม่รู้นะ ว่าเธอฟื้นได้อย่างไร เพราะเธอตอนนั้นหัวใจไม่เต้นแล้ว หมอเกตได้บอกว่าบางทีพระเจ้าอาจมีจริงก็ได้ แล้วหนังก็จบลงไปครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพระมารดานะ หลอกเรานี่เองนะ ร้ายแท้ๆ ส่วนเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นคอยติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ